สวัสดีครับทุกท่านครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ 0818787089 ครับท่านครับ วันนี้ขยับออกมาจากพื้นที่ตัวเองนิดนึงนะ นำท่านมาดูการทำ ปุ๋ยหมักธรรมชาติแบบไม่กลับกองนะครับทำแบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้พอดงพอดออะไร อาศัยธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ก็ ทำมาเลยนะครับอ้าวทีนี้ท่านเห็นแล้วนี่คือกอง ใบมงใบไม้นะครับที่นำมากองไว้ ท่านดูกองนี้ก่อนนะครับกองถัดมานี้ก็คือ กองที่ทำไว้ก่อนแล้วนะโดยใช้ขี้วัว ใส่ไปแล้ว3ถุงนะ อันนี้เริ่มย่อยไปแล้วครับข้างล่างย่อยแล้วข้างบนก็ยังมี ยุงไม้หญ้าคุมไว้อยู่ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่มเติมอีกกองหนึ่งที่ถัดมา เห็นไหมครับ มีใบไม้มีต้นกล้วยมีกิ่งไม้มีอะไรต่างๆมากมาย ก็เอามารวมๆกันนะครับจากนั้นเราก็จะใช้ขี้วัวนี้แหละครับวางทับลงไป ขี้วัวขี้ควายมูลสัตว์ต่างๆวางทับลงไป ตอนนี้ผมจะใช้3ถุงนะครับที่เปิดถุงไว้แล้ว หลังจากเททับแล้วผมก็จะนำพวกนี้มาทับขี้วัวเป็นอีกเป็นชั้นที่2นะ พอเสร็จชั้นที่2ก็จะขี้วัวทับอีกนะ ก็จะเป็นชั้นที่2ที่มีขี้วัวนะครับ วันนี้จะทำ2ชั้นก่อน ตั้งใจว่าจะทำสัก3ชั้น หรือ4ชั้นเดี๋ยวพวกนี้มาต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือการทำ ปุ๋ยหมัก แบบธรรมชาติง่ายๆนะครับง่ายๆเลย เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็จะช้าเองนะมันจะทำให้พวกนี้ย่อยสลายไป ย่อยสลายก็จะกลายเป็น ปุ๋ยหมักธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ในส่วน นี้นะครับ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยฝนก็จะ ช้านะครับฝนก็จะช้าฝนก็จะทำอะไรต่างๆตามธรรมชาติเนาะตามธรรมชาติเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขา แต่ถ้าฝนไม่มา ถ้าเรารีบเราก็ ตักน้ำรดนะใช้บัวรดนะใช้เครื่องสูบขึ้นรถอะไรแล้วแต่วิธีการ หรือถ้าเรามีน้ำประปาเราก็ต่อสายยางฉีด วันละสัปดาห์ละครั้งก็พอไม่ต้องไปฉีดมากนะครับฉีดให้ชุ่มเลย แต่ถ้าช่วงนี้ไม่ต้องนะครับเพราะช่วงนี้ฝนจะตกดีมากเราก็อาศัยฝนนี่แหละ ครับผมก็อยากจะเรียนกับทุกท่านนะครับช่วยกัน ใบมงใบไม้เราอย่าไปเผาอย่าไป ทำลายนะครับเรามาทำแบบนี้ดีกว่าง่ายๆพื้นที่เรามีเยอะแยะมากมายหรือพื้นที่ไม่เยอะเป็นมุมบ้านมุมอะไรต่างๆเราก็ทำนะครับ ในพื้นที่โรงเรียนเนี่ยกว้างๆเนี่ยเราก็ ทำเป็นกองเป็นกองไว้เยอะๆเลยนะครับถ้าลมมันพัดอะไรต่างๆเราก็หาสลงสแลนมาล้อมไว้ เพื่อจะฝึกให้เด็กเราลูกศิษย์เราลูกๆเราได้นำไปใช้ที่บ้าน ก็จะเป็นการประหยัดรายจ่ายนะครับเพราะว่า ปุ๋ยเคมีก็แพงมาก ปุ๋ยหมักธรรมชาติเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเลยเราไม่ต้องไปง้อปุ๋ยเคมีก็ได้ ผลผลิตมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็อยากจะเรียนกับทุกท่านนะครับเรามาช่วยกัน รักโลกนะครับรักสิ่งแวดล้อม ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ 0818787089 ต่อไปผมก็จะทำแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ